BMW iX เปิดตัวในไทยในตำแหน่งรถยนต์ไฟฟ้าตัวล่าสุดวิ่งได้ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จหรูหรา มีเสน่ห์และน่าค้นหาทีเดียวครับ เนื่องจากบนเว็บของ BMW Thailand ได้มีการเปิดตัวรถของ BMW iX ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะเข้ามาขายในประเทศไทยเร็วๆนี้แล้ว แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบไตคู่แนวตั้งขนาดใหญ่เลยครับ ตามสไตล์ของ BMW เวอร์ชันใหม่ๆกันเลย พร้อมด้วยไฟหน้าคู่ที่มีความเรียว เล็ก ดูสวยงามและโดดเด่นมากๆเลยครับ ด้านข้างพื้นผิวเรียบหรูไร้เส้นตัดนะครับ ซุ้มล้อ ทรงเหลี่ยมทำให้ตัวรถนะครับดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ห้องโดยสารจะมีความกว้างขวาง ตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลเลย คอนโซลกลางแบบสัมผัสหรูหรานะครับ พร้อมด้วย iDrive แต่งมาด้วยกระจกแก้วแบบโปร่งใสนะครับ พูดได้เลยว่ามีความหรูหราและก็กว้างขวางมากๆเลยครับในตัว BMW iX นี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ด้วย และสามารถปรับสีของหลังคาได้ด้วยนะครับ พิเศษมากๆเลย หน้าจอแบบใหม่ที่ถูกใช้เป็นครั้งแรกของ BMW จะเป็นหน้าจอที่มีขนาดยาวและก็ไม่มีขอบนะครับ แต่รู้สึกได้ว่ามันจะคล้ายกับของ Mercedes-Benz เลยนะครับ และมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบหกเหลี่ยมที่เหมือนกับรถแข่งแล้วก็ดีไซน์นั้นสวยงามดูดีกันเลยทีเดียว ในด้านท้ายรถนะครับ จะเป็นดีไซน์แบบใหม่สไตล์มินิมอลไฟท้ายนะครับ มีความเรียวและยาวมากกว่าทุกรุ่นของ BMW กันเลย BMW iX นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจสปอร์ตให้ด้วยครับ ที่สำคัญตัว BMW iX นี่นะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเลย เราก็ต้องมารอลุ้นราคากันนะครับว่าราคาเปิดตัวจะเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าในบนเว็บไซต์ยังไม่ได้ใส่ราคามาให้เราครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับ BMW iX ถ้าชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจะอัพให้ทุกวันเลยครับ ขอบพระคุณมากครับ